เรียกว่าจำไม่เคยลืมเลยล่ะค่ะสำหรับนักแสดงหนุ่มอะตอมสัมพันธภาพ เจ้าตัวเล่าแบบไม่มีกั๊กค่ะว่าเคยหลงเชื่อคอร์สไลฟ์โค้ชสูญเงินร่วมแสน โชคดีนะคะที่ได้แตงโมภัทรธิดาและก็แตงพงศกรคอยเตือน ได้ยินกับหูด้วยค่ะว่าใครตีตัวออกห่างจะโดนไลฟ์โค้ชนินทาลับหลังโดยนักแสดงหนุ่มนะคะได้เล่าถึงสาเหตุที่เข้าไปเรียนกับไลฟ์โค้ชชื่อดังเมื่อ 10 กว่าปีก่อน เพราะว่าแฟนเก่านะคะเป็นแพนิคก็เลยไปเข้าคอร์ส ส่วนตนเองนะคะได้เข้าไปร่วมฟังช่วงที่เขาเปิดอบรมฟรี จบคอร์สแรกค่ะแฟนเก่าก็เรียนต่ออีก 2-3 คอร์ส คอร์สหนึ่งนะคะต้องจ่ายประมาณ 40,000 กว่าบาท ยิ่งคอร์สสูงขึ้นก็จะแพงขึ้น หลังจากที่ไปอบรมมานะคะ ตนก็กลับมาศึกษาจากหนังสือของไลฟ์โค้ชต่างประเทศ รู้สึกว่าทำไมมันเหมือนของต่างประเทศเลยในหลาย ๆ เรื่อง นักแสดงหนุ่มยังเล่าอีกว่าสาเหตุที่ตนเองออกมาพูดเรื่องนี้ในตอนนี้ ก็เพราะมองว่าชีวิตคนเราไม่จำเป็นจะต้องมีไลฟ์โค้ชเราเดินสายธรรมะมันก็จะมีปรัชญาในชีวิตในหลาย ๆ เรื่องเหมือนกัน มีวิธีการคิดการวางตัวในสังคม เลยคิดว่ามันน่าจะมาทางนี้ดีกว่า ไม่น่าจะให้คนคนหนึ่งไปชี้แนะ อีกหนึ่งเรื่องที่นักแสดงหนุ่มเล่าว่าตนเองเคยได้ยินกับหู ตอนที่เข้าอบรมกับไลฟ์โค้ชชื่อดัง ครั้งที่ตนเองไปอบรมก็มีคนที่มีชื่อเสียงหลายคนที่ออกมาแล้วก็โดนพูดลับหลัง แล้วบางคนที่เคยมาเรียนครั้งหนึ่งเขาก็เอารูปไปลงเหมือนเป็นลูกศิษย์ตนอยู่ทันในช่วงที่มีดารา 2-3 ท่านโทรมาหาลูกน้องของเขาบอกว่าให้ช่วยลบรูปให้หน่อย ไม่อนุญาตให้นำไปใช้ เหมือนเอารูปเขาไปหากิน บอกว่าลูกศิษย์ฉันเป็นดารามีชื่อเสียง ลูกศิษย์เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงเยอะในตอนนั้น แต่ที่ตนเอะใจว่าทำไมคนสอนธรรมะความสมถะไม่มีเลย ต้องทำบุญเป็นหลักล้าน ทองคำเป็นกิโลโน่นนี่ แล้วมันจะเป็นแบบอย่างให้คนยากจนได้ยังไง นั่นสิ อันนี้ก็น่าคิดเนอะ
บางคนที่เขาเคยมาเรียนทีหนึ่งอย่างเงี้ยทางหลักสูตรก็เอารูปเขาไปลงเหมือนเป็นลูกศิษย์
อืม
คือผมอยู่ทันตอนที่มีดาราประมาณ 2-3 ท่านต้องโทรมา
อ่าค่ะ
หาลูกน้องเขาครับว่าให้ช่วยลบรูปให้หน่อยอะไรเงี้ย ยังไม่อนุญาตอะไรเงี้ย
อืม
เหมือนก็เอารูปเขาเหมือนไปหาคิดว่าแบบลูกศิษย์มีดารามีคนมีชื่อเสียงคือเราก็ยอมรับแต่ว่า ลูกศิษย์เขาเป็นคนมีชื่อเสียงเยอะ
อืม
นะครับในวงสังคมในตอนนั้นนะฮะ คือแต่ว่าตอนนี้ผมไม่รู้ แล้วอย่างที่ผมเกิดเอะใจเนี่ยว่า ไอ้ทำไมคนสอนธรรมะคนสอนให้คนวางตัวนู่นนั่นนี่อยู่แต่ว่าความสมถะไม่มีเลย
อืม
อย่างเงี้ยคุณต้องแบบทำบุญต้องโทเงินเป็นหลักล้านเป็นกิโลทองคำเป็นนู่นนี่ความสมถะมันไม่มีเลย อย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบอย่างให้คนยากคนจนได้อย่างไร
อื
ทุกครั้งที่ตนไปนั่งดูหรือการไปอบรม เขาจะมีเก้าอี้อีกตัวหนึ่งอยู่บนเวที เป็นโพเดียมอยู่บนที่สูง แล้วเขาก็เรียกลูกศิษย์บางคนขึ้นไปบนเวที แล้วเขาก็จะให้นอนหลับตา แล้วเขาก็จะพูดเรื่องราวต่างๆ ลูกศิษย์คนนั้นก็จะคิดตาม บางคนถึงขั้นร้องไห้โวยวาย แล้วก็มีลูกศิษย์อีกหลายคนเข้าไปปลอบ เขาก็เหมือนได้ปลดปล่อย ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นเท่าที่ตนเห็นสำหรับเรื่องว่าไลฟ์โค้ชมีเรียกเก็บเงินหรือมีให้ลูกศิษย์บริจาคอย่างที่หลายคนสงสัยไหม นักแสดงหนุ่มเล่าว่าตอนนั้นไม่มีตนไม่เคยเห็น หรือเป็นเพราะว่าอาจจะออกมาก่อนก็ไม่รู้ แต่ว่าเมื่อก่อนหลังจากที่ไปอบรมก็มาปรึกษาเพื่อนสนิทแตงโม บอกว่าสนใจอยากจะไปเรียนหรือเปล่า มันดีนะ แล้วก็ไปปรึกษาแตงด้วย เพื่อนก็บอกว่าอย่าเลย ตอนนั้นก็ยังคิดว่าทำไมเพื่อนมองแบบนั้น แต่พอตอนหลังเกิดเรื่องก็เลยรู้ว่าเพื่อนฉลาดกว่าเรา คือใครเข้าไปก็เคิมหมด มีผู้กำกับที่สร้างภาพยนตร์ดังๆหลายคนเลย ดาราดังหลายคนเข้าไป พาพี่พาน้องพาภรรยามาเรียน พอเขาออกไปก็ไปว่าเขาลับหลัง ผมก็เลยคิดว่าทำไมคนที่ไม่เรียนแล้วจะต้องโดนว่าลับหลังแบบนี้หมดเลยเหรอ นี่คุณจะเป็นไลฟ์โค้ชในการช่วยชีวิตคนให้มันดีขึ้นจริงไม่ใช่เหรอสุดท้ายค่ะนักแสดงหนุ่มยังฝากเตือนหลายๆคนว่าก็อยากจะเตือนคนที่อยากจะหาที่พึ่งพาทางใจ ให้คุณศึกษาเกี่ยวกับเรื่องธรรมะดีกว่า บาปบุญคุณโทษดีที่สุด อย่าให้ใครมาชี้นำว่าแบบนี้ดีหรือไม่ดี นี่คือคำบอกเล่าจากผู้มีประสบการณ์ตรง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้นะคะแฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ